เทอร์โบมันตัด
ครับ เทอร์โบมันตัดด้วยเหรอครับ
อ่า ใช่มีความรู้สึกผมเหยียบขึ้นไป
อ๋อ ครับ
แต่ผมจำรอบไม่ได้นะเหมือนช่วงเราจะแบบแรง
ครับ
torque เราจะเร่งแบบ
ครับ
ให้ความเร็วมันขึ้นเร็วๆอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ถึงขนาดว่าผมกระชากเกียร์อะไรนะ
ครับ
ก็คือเหมือนเข้าดีปกติอะแล้วกดคันเร่งลงไปให้มันจมหน่อย
ครับ อืมครับ
ก็เร่งให้มันจมหน่อย
ครับ
เพื่อที่ให้รอบมันขึ้นเร็วอ่ะ
ครับ
คราวนี้มันมีอาการอยู่สองสามครั้งอาการเนี้ยนะ
อืมอาการที่คุณต๋องบอกก็คือเป็นการ
พอเร่ง
kick down ใช่ไหม
แค่กับ
เหมือนเป็นการเหยียบ
ไม่ฮะคือไม่เหมือน kick down ก็แค่ว่าเหมือนเราขับอยู่ธรรมดามุดผมขับอยู่ตอนเนี้ย
kick down ไหม ครับ ครับ อ่าครับครับ
ความเร็ว20 30เนี่ย
อ่าครับ
อยู่ดีผมกดฟืดขึ้นไปเลยไงเพื่อจะให้แบบความเร็วมันขึ้นเป็น60
ครับ
80 100อะไรให้มันเร็วขึ้นน่ะนั่นนะฮะแต่ตอนที่กดอะผมไม่สังเกตนะว่าเข็มไมล์มันขึ้นประมาณไหน
อ๋อครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็จะตัดแบบเหมือนแบบตัดคือรู้สึกเลยว่ารถมันไปต่อไม่ได้อะแต่ก็ยังขับได้นะแต่มีความรู้สึกเหมือนมันอืดอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เออเอ้ยมันเป็นที่ตัดแต่พอหลังจากตัดแล้วเนี่ยผมก็ถอนคันเร่ง
อืม ครับ
แล้วก็มาขับต่อมันก็ปกติทุกอย่าง
ครับ อืม
อ่าใช้อยู่แบบนี้อยู่สักวันสองวัน
ครับ ท่านใดที่กำลังดูไลฟ์อยู่เนี่ยผมกำลังจะบอกว่า Nissan Figaro เนี่ยโดยปกติเกจความร้อนมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เกจน้ำมันอันนี้เกจความร้อนนะครับ เดี๋ยวจะพาวิ่งที่ความเร็วตามคุณต๋องเลยนะครับวันนี้ลองวิ่ง100เป็นการวิ่งทดสอบรถเฉยๆนะครับปกติเราไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้นะฮะ
ร้อยหนึ่ง ร้อย
เป็นการทดสอบเทอร์โบที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ จะดูซิว่ามันลื่นขึ้นไหม นะครับ
เนี่ยจากเบื้องต้นที่ผมเหยียบผมว่ามันโอเคแล้ว
นะฮะ ครับ ครับ
มันเหยียบขึ้นแล้วก็เหมือนมันน่าจะปกติแล้ว
อืม
อย่างเงี้ย โอเคแล้ว
นี่ฮะ ครับ
ซึ่งตอนนี้ความเร็วผมจะไปที่ประมาณ100แล้ว
ความเร็ว 80 อ๋อนี่รอบนะครับรอบเกือบ
เนี่ยมา 100แล้ว
4,000 รอบ
เนี่ยโอเคแล้วแต่เราก็ต้องถอน
นะครับ อ๋อ
เพราะไม่มีรถ
เป็นไงพอใจไหม
ก็โอเคอะมันก็คือมันหายอะอย่างเราขับ
<laughs> เป็นที่พอใจไหมครับ ครับ ครับ
ผมจะรู้ความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันควรน่าจะปกติ
อืมครับ
แต่ทีเนี้ย100อ่ะผมว่าผมลองเหยียบไปหน่อย
อืม
ก็110เราก็ต้องถอนแล้วมีรถข้างหน้าก็ต้องถอยแสดงอาการเนี่ยผมว่ามันปกติแล้วล่ะ
อืม โอ้ ครับ
มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนี้ 120แล้ว
อ่า ครับ เวลา
ก็ต้องถอยถอนแล้ว
ถามคุณต๋องนิดนึง ผมว่ามันมีเวลาวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยมันมีเสียงลมเข้าหรือว่าอะไรไหม
ลมเหรอฮะ
ครับมันเป็นยังไงบ้างฮะไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีนะ ก่อนเนี่ยมันมีเสียงลมเข้านะ
ครับบริเวณไหนครับคุณต๋อง
ผมก็รู้อยู่ว่ามันเป็นตรงมุมกระจก
ครับครับ
ข้างขวา
ครับ
ตรงมุมกระจกอ่ะ
ครับ
แต่ก็แก้ไขคุณกิจก็เอาไปทำให้ไปแก้ไขให้อ่ะเออไปรู้สึกอ่ะมันก็น่าเป็นที่ยางอะแหละผมว่ารถมัน
อ๋อครับ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไร
รถมันหลายปีแล้วนะครับ
ตามอายุฮะตามอายุ
ครับผม
ตอนนี้ความเร็วที่100 ก็ไม่มีนะไม่มีเสียงลมเลย
อ่าครับ ไม่มีเสียงลมแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่มีเสียงลมเงียบธรรมดาก่อนเนี่ยสัก80 80 เงียบ
คุณต๋องมีคนถามมาว่าวิ่งความเร็ว100อ่ะทำไมมันถึง4,000 รอบคุณต๋อง ไหนลอง
ไอ้ตรงนี้ 3,000 เกือบ 4,000
โอเคผมให้คำตอบทางเทคนิคแล้วกันนะฮะมันเป็นรถ3เกียร์คุณต๋อง เหมือนกับเวลาเราวิ่งที่เกียร์3อ่ะแล้วมันจะรอบอยู่ประมาณนี้แต่พอรถ4เกียร์ปุ๊บเนี่ยมันจะทดลงมาเหลือประมาณ 2,000 รอบใช่ครับรถ3เกียร์จะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้แบบวิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแช่นานๆที่ความเร็ว100อะไรเงี้ย
จะต่ำมา
ประมาณนั้นแต่มันเร่งแซงได้แล้วคุณต๋อง
เร่งได้อันนี้ตอนนี้ผมเร่งอยู่เนี่ยเร่ง
ครับ อ๋อ
อันนี้รถโล่งๆก็จะเร่งนิดนึง
ครับ
ก็ตรงสุดที่120อ่ะมันก็เพื่อความปลอดภัย
นี่นะฮะ
เนี่ยก็120เกินแล้วไปแล้วเกินแล้วแต่ก็ต้องถอยแล้ว
โอ้โห Figaro The Fast อันนี้เป็นการทดสอบรถเฉยๆนะครับไม่
ทดสอบอะ
ใช่เป็นการแบบขับรถเร็วแบบอย่างนั้นนะ
แต่ ไม่ใช่ว่าขับเร็วอย่างนี้มันดีนะไม่ดีฮะนี่ผมดูจังหวะว่ารถไม่มีอะแต่ว่าพอรถ
ครับ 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 ครับ
มันได้มันดูแล้วมันจะอันตรายก็ต้องถอยแล้วต้องถอนดีกว่า
ครับ คือเผื่อมีใครดูอยู่เจ้าหน้าที่คือเราทำเพิ่งทำเทอร์โบเสร็จและครับตอนนี้เราเป็นการทดสอบรถบนทางด่วนเฉยๆนะครับซึ่งเป็นทางถนนโล่งๆนะครับ ไม่ได้ จะขับรถเร็วอย่างนี้ตลอดนะครับ
ไม่ดีให้ขับเกินไม่ดีนะนี่ผมแค่ดูจังหวะว่ารถมันไม่มีจริงๆก็
นะครับ นะฮะ ครับผม
จะเหยียบแค่ตรงอ่ะ
ครับ ครับ
พอมันขึ้นได้ก็จะถอยอ่ะ
ครับแล้วเราก็มาให้ความรู้นะครับ
ก็ดูแล้ว โอเคแล้ว
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลง
เดี๋ยวลง
โชค
ครับ
แต่โดยเบื้องต้น เทอร์โบเปลี่ยนมาก็โอเคนะเพราะว่ามันเหยียบออกนะ
อืม ครับผม
มันก็จะเหยียบลื่น
โอ้มันเหยียบแบบผมฟังเสียงมันนิ่มนะ ผมว่าเที่ยวนี้มันนิ่มมากเลยนะครับ
ไม่มีเหมือนก่อนนะไอ้ก่อนมันดังวิวเวลาวิ่งมันวิวเหมือน
ครับ ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีผมว่าน่าจะเป็นตอนนั้นอาการคือ
ครับ
เป็นอาการเริ่มต้นของเทอร์โบจะพังอะผมว่านะ
<laughs> ทีเนี้ย
ซ่อมบำรุงอะไรครบในทีเดียว
ในมุมมองของช่างมันเป็นช่างนะครับมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมขยายให้ คือก่อนหน้านี้คุณต๋องซื้อรถคันนี้มาแล้วรถมันก็เป็นรถที่ไม่ได้ใช้แล้วต้องมาบูรณะใหม่แต่ตอนแรกเลยที่เอาคันนี้มาใหม่ๆเนี่ยมันมีอาการสตาร์ทครั้งแรกควันขาว ทีนี้เราสองคนก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยมันเป็นที่เครื่องเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือเปล่า
แต่ตอนนั้นไม่ได้มองเทอร์โบเลยนะไม่ได้คิดเลย
เราครับ ใช่เรา ตัดประเด็นเทอร์โบไปเลยนะ
เทอร์โบออกไปเลย
ใช่ไหมครับ
เพราะมันไม่มีอาการคือเร่งขึ้นปกติแล้วก็
ครับ ครับ
จะมีเสียงวิววิวให้ฟังเหมือนเพาะหูเลยนะตอนนั้นก็เลยตัดเทอร์โบทิ้งเลย
ครับ ครับ ใช่ ตัดปัญหาเรื่องเทอร์โบไป